นิสัยบ่ดีเขาห้ามปานนี้ก็ยังบ่ฟังเขามีดี ยังน้องหัวใจคือจังห่วงหา กาฬสินธุ์ส่งเสียง สวัสดีค่ะ จะเป็นยังปากบอกว่าสั่งก็ยังคืดออก คงใจเอาไว้ตลอดก็ยังบ่ฟังเพียงคืดออดเขา ก็รู้ทั้งรู้เขาบ่มีทางกลับมารักเรา ที่อยู่สาเดอใจเศร้า บ่มีเขาเขาต้องอยู่ได้ คันเขาสิไปเอาเสือกมัดไว้เออสิบ่อยู่กลับมาลองคิดดู ห้ามได้แต่ตัวบ่อาจห้ามใจ ปล่อยเขาไปโลดถ้าเขาอยากเอวไม่ เราควรอวยพรส่งท้าย ให้เขาโชคดีกับคนไม่สา นิสัย เขามีดียังน้องหัวใจคือจังห่วงหา ขึ้นน้ำอำลำขึ้นออดใครเขาขึ้นออดเววตาขึ้นเอ็นตลอดเวลาขึ้นเอ็นเขาหน้าคนบ่จริงใจ จะเป็นยังปากบอกว่าสั่งก็ยังใจอ่อนยังสิกินสิน ทำให้เอาอ่อนเกิดอ่อนวางวาง ภูมิใจยามใด สิเป็นสิตาใจบ่เชื่อว่า สั่ง เป็นตาสั่งแค่น้อหัวใจนิสัย บ่นี่เอาไปไหนมานับกันสิลูก โอ้ย โอ้ย ขอบคุณครับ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  ขอเสียงพี่น้องกาฬสินธุ์นะ เย้ เย้ คันเขาสิไปเอาเสือกมัดไว้เออสิบุอยู่กลับมาลองคิดดู ห้ามได้แต่ตัวบ่อาจห้ามใจ ปล่อยเขาไปโลดคันเขาอยากเลี้ยงมา เราควรอวยพรส่งท้ายให้เขาโชคดีกับคนไม่สา นิสัย เขามีดี ยังน้อหัวใจคือจังห่วงหา ขึ้นน้ำอำลำขึ้นหอดถ้อยคำขึ้นหอดเดวตา ขึ้นเอ็นตลอดเวลาขึ้นเอ็นเข้านอนคนบ่จริงใจ จะเป็นยังปากบอกว่าสั่งก็ยังใจอ่อนย้ำสิกี สินอนอำอีอำอ่อนขึ้นอ่อนวางวาง คมใจยามได้ สิเป็นสิตาใจบ่เชื่อฟังเดี๋ยวลองเพลงก่อนได้ไหม เป็นตาสั่งเดี๋ยวลองเพลงก่อนหัวใจนิสัย บ่ดีพอแล้วค่ะ จ้าพอแล้วค่ะป้าพอแล้วค่ะ เย้ เย้ เดี๋ยวกินด้วยเดี๋ยวลองเพลงก่อนโอเค เฮ้ โอ้ขอบคุณลูกสาวค่ะ ในวันนี้ใครหนีผัวมาเที่ยวส่งเสียงหน่อยแล้ว ไม่มีผัวมีหรือเปล่า
ขอเสียงคนประหยัดผัวเนี่ย อีเฒ่าจริงใจส่งเสียง
เฮ้ เฮ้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  ขอบคุณค่ะ เฮ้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  บ่อยากลองคบเบิ่งบ่กับผู้สาวเท่า อยากมีผู้บ่าวรุ่นน้องเป็นคู่ครองใจ คันน้องบ่ตี หัวเอ้ยนี่เท่าเกินไปเงินทองเอื่อยมีให้ใส่อยากได้อันใดสิหามา ส่ง มาเป็นเนื้อคู่สิโฮว่าเป็นสำใด อีเท่าจริงใจอยากให้ มาลองคบดู อยากหูจักเด้ ขันได้รุ่นน้องเป็นคู่สิถอยหรือว่าสิสู้ขันได้มาอยู่กับเอ้ยอีหลี อยากลอง อยากลองคบ มันสีดังตบตบ บ่นอใจยาวนอกสุนเพียหรือสีดังตับตับ ตับตับ ย้ำได้อยู่ไกลอีหลี อยากมีโมเมนต์ดีสาวเท่าติดหัวสักน้อง บ่อยากลองเบิ่งแน่บอกกับผู้สาวเท่า รับรองบ่เหงา อีเท่าสิเฝ้าเอาใจ รถไฟเมื่อถึงสิเป็นเงินซื้อให้ไหมอยากได้อยากสิหามาให้อีเท่าจริงใจขันได้เป็นแฟน เฮ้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  ขอบคุณค่ะ อยากลองเด้ อยากลองคบ มันสีดังตบตบ บ่นอใจยามนอกสุนเพีย หรือสีดังตับตับ ตับตับ ย้ำได้อยู่ไกลเอเลี อยากมีโมเมนต์ดีสาวเท่าได้พวงสักน้องก็อยากลองเบิ่งแน่บอกกับผู้สาวเท่า รับรองบ่เหงา อีเท่าสิเฝ้าเอาใจ รถไฟเมื่อถึงสิเป็นเงินซื้อให้ไหมอยากได้อย่างเสียมา อีเท่าจริงใจขันได้เป็นแฟนเฮ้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 
ถูกต้องแล้ว ศิลปินออกมาเขาจะต้องกรีดบางสันมันสิคือมีมางานเกษียณ อันซุมมานั่งกินเขาวแล้วก็ <laughs> หิวเขาว มันว่าแม่นว่ามานั่งกินเขาวแล้วก็ สั่งเบียร์สองขวดแล้วก็สั่งกับแกล้มหลายๆบ่แม่นเด้ อันมาแม่นงานเกษียณ มาเที่ยวผับ โอ้
ไหนขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว โสดก็ดีสี่ไผก็ได้ ปาด
ของดีกาฬสินธุ์ใช่ไหมนี่ ปาดของดีเมืองกาฬสินธุ์เขาบอกว่ากาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม
สเปกเลยดินี่สเปกเลย
เปกไผ่โอ้เปกอาจารย์มือแสกเลยเนี่ย ชอบเลยเนี่ย
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีจบลงไปค่ะสองผลงานเพลงผลงานเพลงแรกนั่นก็คือผลงานเพลงหัวโคยโอ้หัวใจ หัวใจนิสัยบ่ดีใส่ล่ะ อันนี้ว่าแมนตุกติ๊กน้อย อันนี้พี่นัตตีอันนี้ผู้ดูแลไม่พัสลี ตุกติ๊กน้อยนอดโกนสุดๆอยู่โรงแรม <laughs> แล้วบ่ได้มา
เอ้ยมาจากนอร์เวย์
หายมาดาม มาดาม โอ้สตาร์ว่าแบบมาดาม Yeah, thank you, thank you madam. Yeah, yeah, thank you madam. ฮะ
ผู้บ่าวรอเออรอพ่อป๋า ผู้บ่าวก็รออ้าวบางน้อยๆนี่มันมาแต่ใส่ขึ้นหนาคุณๆวะ ถ่ายรูปให้แน่มึงมีสิทธิ์อีหยังมาใส่ใหญ่ถ่ายรูป มึงก็บ่ถ่ายขึ้นมาเอง
เออเฮ็ดหยังล่ะผู้ใดไปบ่ได้เงินเด้อ ให้แม่เฮ็ดอีหยังล่ะ ให้แม่จะชื่อนี่ตี
อ๋อขอบคุณค่ะ
ผู้ใดก็อยากมาเบิ่ง original original เอาแบบไหนให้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 เย่เพิ่นถือให้ให้เย่เพิ่นถือให้เออเทียละใบเห็นบ่ให้เย่นั่นเย่แล้วอย่าถือให้แล้วเด้อ ว่ามึงก็ฟังแม่เนี่ย ให้เย่แล้วถือโทรศัพท์ให้พ่อแม่ให้ถือเงิน
กลับบ้านไปเห็นข้าวว่าคุมตาแหล่เดี๋ยวเมียตี
เมียฝากมาใช่ไหมโอเค thank you
มาเตรียมตัวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ลำรวยลำรวยได้อล่ะเด้อรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปลูกไส้หลามาจากใจเกินร้อยเออขอบคุณมากๆมีผู้ใดเสียอีกวะนี่
ป๋าคือบ่ให้เนี่ยป๋าป๋าป๋ามากับผู้ใดเนี่ยป๋าป๋า ป๋า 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 มาสวัสดีป๋าแม่ลูก สูเห็นบ่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ให้แม่ก่อน ครับป๋าครับไปสวัสดีป๋าไกลๆลูก สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยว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  ว่าพ่อแมนแล้วล่ะ
ป๋า ว้าวสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเอาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุ คุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ มาเบิ้งใหม่พัชรีร้องเพลงบ่แมนมาเบิ้งใหม่พัชรีขอบคุณค่ะ โอ้ยแบ่งยี่สิบสูป๋า ป๋าคะ ป๋าเอาเอาเอาท่องเอาท่องมากก็ได้คอย คอยสิเข้าตลาดในเจ้าเลยทันทีโอเคมาลูกมาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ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 ขอบ ป้าป้า ป้าป้าค่ะวันนี้ป้ามากี่คนป้าป้าค่ะ วันนี้ป้ามากี่คน อ่ะพี่พี่พี่ไม่ภาษาลีพี่ ป้าดผู้เบาเมืองกาฬสินธุ์แหม่มาคักเทศซันเดย์ ว่าจังไหนก็ป้า เจ้า เอฟ ซีคอย ที่เบิ่งใน YouTube เจ้าก็เลยอยากมาเบิ่งข่อยโตเป็นเป็น ไงสมชื่อป่ะป่ะ เออเบิ่งแต่หีกูอย่างนี้ แนมขึ้นมากเขาว่าเบิ่งตา แนมแนมแต่หีกูเว้ย ยังไงยี่เรนมากันเลย เจ้ารู้บ่ ว่ามีแต่ตุกติกหน่อยได้โรมีไม่ผสม เจ้านี่เป็นคนที่สองว่าเถอะป๋าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ โอ้ย โอ้ยสิมัดตัวตั้งเงินผู้เฒ่านี่ยายกูบาปแล้วสัตว์ ครับป๋าขอบคุณเลย ครับผม ป๋ากว่ากะฮักเจ้าเอื้อกันป๋า ของแท้ของแท้ ครับผมไปบัตรแบ่งพันนายขอบคุณหลายๆ เออเออเออแบ่งพันนายเออเดี๋ยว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 ขอบคุณหลายๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะเออขอ <laughs> กินกินนายโอ้ยจักจะเอาใจผู้ใดขออนุญาตเอาใจเจ้าของก้อนกันแล้วกันในช่วงนี้พร้อมที่สนุกกันหรือยัง พร้อมหรือยัง ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้มีฝรั่งฝรั่ง Yeah hello my name is ใหม่ พัชรีฮีใหญ่ Yeah I sing a song หมอลำซิงลมสมัยดาวเงียบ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  Yeah thank you thank you very much thank you you happy you happy Yeah you happy Okay okay สวัสดี อันมุกเจ้าทักทายฝรั่งมุกเจ้าทักทายผีมันไฮบ่ได้เด้มุกเจ้าไปได้ฮับ รับรองได้ผัวฝรั่งแน่นอน <laughs> ไปกันต่อในช่วงนี้กันแล้วกันค่ะ